พื้นถนนเศรษฐกิจหนึ่งเส้นหน้าโรงเรียนมหาชัยคริสเตียนชำรุดเป็นเนินกระโดดซึ่งเป็นอันตรายอย่างมากและเป็นเช่นนี้มานานหลายปีแล้วโดยผู้ใช้รถใช้ถนนวอนให้หน่วยงานที่รับผิดชอบช่วยแก้ไขให้ด้วยค่ะ เรื่องนี้ได้มีผู้ใช้รถใช้ถนนที่ใช้เส้นทางถนนเศรษฐกิจหนึ่งบริเวณหน้าโรงเรียนมหาชัยคริสเตียนวิทยาร้องเรียนมายังผู้สื่อข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีว่าพื้นถนนเส้นนี้พิกัดหน้าศูนย์รถยนต์นิสสันฝั่งขาออกไปกระทุ่มแบนพื้นถนนเลนขวามีสภาพที่ชำรุดเป็นเนินกระโดดและเป็นสภาพนี้มานานหลายปีมากแล้วซึ่งจุดนี้ก็เคยมีการซ่อมแซมแต่พื้นถนนก็ยังเป็นเนินกระโดดอยู่ดีเพราะพื้นถนนจุดนี้เป็นปูนซึ่งดูแล้วเป็นการปูดจากด้านล่างถนนขึ้นมาเมื่อมีการปะซ่อมก็ยังคงเป็นเนินกระโดดอยู่เมื่อรถทุกชนิดวิ่งผ่านโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์จะเห็นได้ชัดเลยว่าจะกระโดดทุกคันและบางคันถ้ามาเร็วถึงกับเสียการทรงตัวเลยก็มีค่ะอย่างไรก็ตามค่ะผู้ใช้รถใช้ถนนอยากวอนขอให้หน่วยงานที่รับผิดชอบช่วยแก้ปัญหาตรงจุดนี้ให้ด้วยถึงแม้ถนนจะชำรุดเพียงจุดเล็กๆแต่ก็สามารถทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เช่นกันค่ะ